สวัสดีค่ะทุกคน เรามาอยู่ในช่วง กินกับเพื่อน
กินกับ อ้าว
ก็กินกับเพื่อนไงหนึ่งสองสาม
กินกับเพื่อนซึ่งสิ่งที่เราจะมากินในวันนี้นะคะทุกคนก็จะมีสองอย่างก็แม่ไอทำมาให้ทำมาให้ที่แปลว่าอุ่นก็คือแกงเผ็ดแกงเผ็ดมันเป็นแบบว่าหมูก้อนนั่นแหละหมูปั้นเออนั่นแหละ
กินกับเพื่อน ใช่แล้ว
แล้วก็น้ำเงี้ยวหมูสับไอก็ไม่ได้กินเหมือนกันแบบว่าไม่ได้กินมาก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เราก็มีอันนี้พริกอบกรอบที่แบบว่าเหลือวันนั้น
พริกทอด
ไม่ใช่พริกทอดอะพริกทอดเหรอ
กินกันเถอะทุกคน
หิวเวอร์เมามอย
คือว่าตอนแรกอะไม่รู้ว่าจะกินอะไรใช่ไหม แล้วก็ไอจะมาหา แล้วไอก็ถามเข้ามาว่า อยู่ดีๆไอก็โทรมาแล้วไอเราก็คิดว่าไอถึงแล้วแล้วไอมันก็เลยถามว่ามิวจะกินอะไร แม่ถามว่าจะกินอะไรระหว่างอะไรนะขนมจีนน้ำยาป่า
น้ำเงี้ยวหรือว่าน้ำยาเอ้ยน้ำเงี้ยวหรือว่าน้ำแกงเผ็ดไม่มีน้ำยา
เออ เออไอ้นี่ก็เลยบอกว่าเอออยากกินน้ำเงี้ยวไง ก็เลยบอกเออเอาน้ำเงี้ยวสรุปก็ได้กินด้วยกัน
ปังปูขอชิมก่อนนะ
หืม
ดู
รู้เลยว่าเป็นคนเมืองทำอ่ะ
อันนี้ดีเนาะ
อืมอืมอันนี้
อันนี้ชิมดิ
รู้เลยว่าเป็นคนเมือง
จริงเหรอ
เอาจริงมากน้ำเงี้ยวอ่ะแบบผิดหวังจากร้านข้างนอกเยอะมากอ่ะทุกคน แบบร้านที่ทำขายอ่ะ
มันจางแต่แฮะอะข้างนอกอะ
มันดี
ป้าไม่ใช่เป็นคนทำไม่รู้แม่ทำหรือเปล่า
มื้อนี้นะคะ เราอิ่มได้เพราะแม่ของน้องไอนะคะ วันนี้เราขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีหลักเลย หมูแพงอ่ะ อืม
ปังปุแม่หมูเหลือห้าแสนตัวในไทยปะใช่ไหมข่าว
ไม่รู้
อืม
สรุปเล็กหลุด
บือ ดึง
มันกินขนมอะไรบางอย่างอ่ะ
อืม
อืมมันกินขนมอะไรบางอย่างที่ไม่เผ็ดเลยอ่ะ เผ็ดเหรอ
มันสไปซ์ขึ้นมานิดนึง
อืม
<laughs>
อืม
คือทุกครั้งที่เรากินข้าวจะเป็นช่วงที่เราหิวมากทุกครั้งเลยทุกคน
เออ มันก็เลยเขาบอกว่าเครื่องปรุงของความอร่อยคือความหิว
อืม
จริงนะ ต่อให้แบบว่ากินอะไรที่ไม่อร่อยแล้ว ดันกินตอนหิวอ่ะ อันนั้นจะรู้สึกว่ารสชาติพอใช้ได้อืม
ซึ่งมันดีอ่ะ
อืม
ไม่ขายนะทุกคน <laughs> ไม่ขายเมาถึงบรรยากาศวันนี้ดีกว่าคือวันนี้มีการแบบว่าแพลนว่าเราจะถ่ายคลิปกัน แล้วเราก็ไปขับรถไปไกลเวอร์
อืม
ซึ่งวันนี้แบบแทบไม่มีแดดเลยอะ
เออ เชียงใหม่วันนี้ไม่มีแดดรู้สึกฝนจะตก
คือรู้สึกเหมือนแบบเป็นหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าตลอดเวลา
อืม วันนี้เป็นวันที่ไอโทรมาใช่ไหม แล้วปกติอะปกติแล้วคือมิวอะจะตื่นประมาณหกโมงครึ่งหรือเจ็ดโมงแทบทุกวัน ไม่ได้ตื่นมาแบบว่าตื่นแบบอ๋ออากาศเช้าสดใสนะ ตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วนอนต่อ
ตีแผ่ ตีแผ่ความจริง
อืม ใช่ แล้วก็วันนี้ใช่ไหมพอตื่นมาปุ๊บ
รู้สึกบรรยากาศเหมือนหกโมงเย็นนะทุกคนแต่ว่าวันเนี้ยตื่นสายตื่นมาเก้าโมงเก้าโมงครึ่งอืมอืมคิดว่าตอนนี้หกโมงอยู่ ก็เลยสลึมสลือแล้วก็ควานหาโทรศัพท์ทุกคนแล้วก็ยืนอยู่ตรงหน้าระเบียงนี่แหละแล้วก็มองไปข้างนอก ว่าเออทำไมมันรู้สึกแบบ
เย็น
มืดอะมันมืดอะ
อืมอืม
ก็เลยดูนาฬิกาเป็นเลขเก้าแล้วทุกคนเก้าโมงกว่าแล้วหรือว่าดูผิดวะหรือแบบดูกลับด้านอะและและแบบว่าแบบหยิบนาฬิกามาก็ยังงงกับนาฬิกาอยู่แล้วทีนี้ไอก็เลยโทรมาแล้วก็เลยบอกว่าเออเนี่ยไปสายหน่อยนะที่บ้านฝนตกก็เลยบอกไปสายหน่อยนะคือนี่มันยังหกโมงอยู่อะแล้วก็ยังคือแบบว่ายังตอบตัวเองว่าหกโมงอยู่อะจนไอมันบอกว่าเออเนี่ยสายแล้ว
ก็เลยได้สติ เพราะวันนี้มันมืดมันครึ้มจริงๆทุกคน
จริง คือวันนี้แบบแทรกไม่เหี่ยคือเย็นอะเย็นแบบเย็นอะมันเป็นคำว่าเย็นเลยอะทุกคน
หนาว
อืมหนาว
หนาวเลยหนาวเลย
อืม
อืม แล้วเป็นคลิปที่เงียบมากเลยนะคลิปเนี้ย
เพราะว่าหิวจริงอะ
ถ้าคลิปไหนที่อร่อยหรือเราหิวมากๆจะเงียบเว้ย
จริงเพราะว่าแบบอืมแล้วก็จะมีเสียงแบบอืมกินแล้วอื
อืมอื ม
มอืม
สรุปอืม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 
ซึ่งมันดีอะจริงแล้วมันก็อืมตลอดทั้งคลิปเลย
อืม
อืมมึงนี่นี่นี่แล้วก็
อืม
อืม <laughs> คน เสียดายคลิปที่แบบกินข้าวกันคลิปหนึ่งมากเลยอะคือเราจะเล่าให้ฟังว่ามันคือคลิปกล่องกล่องข้าวสุกมันไม่ได้ออนอะทุกคนว่าหน้าเราซีดเกินไปคือมันไม่ไหว
คลิปนั้นแบบว่า feel ประมาณแบบว่า
แต่ตัดเสร็จแล้ว
วันนั้นไอมาหาเช้า
เออเออแล้วก็ไอก็ตื่นเช้า
และเป็นวันที่ไอก็ตื่นเช้ามิวก็ตื่นเช้าแล้วไม่มีใครได้แต่งหน้า
แล้วก็รู้สึกขี้เกียจแต่งด้วยแล้วก็เห็นว่าเออมึงไม่แต่งใช่ไหมเออกูก็ไม่แต่ง
แล้วก็คิดว่ามันจะออกมาดีไงสรุปในกล้องแบบ
บะไดคือบะไดแต่
คือมึงปิดสาธารณะเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออก็คือเปิด private เลยคลิปนั้น แต่คลิปนี้ก็คือหน้าแน่นเวอร์ดูคิ้วมาปากมากินข้าวเสร็จแล้วแต่ว่ายังมีปักอยู่
อย่าบอกนะว่ามีสปอนเซอร์ลิฟต์อย่าพูดอะไรให้มันแบบ
ทาเอง ทาเองนะคะมาจากบ้าน
เออมันปังนะ
เข้าสปอน
เออ
ไม่มี คือ ติดอยู่เพราะว่าเติมบ่อยสามารถสปอนได้นะคะไหนบอกมีแต่กระดูกไง
ก็แค่กระดูกไงทุกวันเนี่ยหมูมันแพงจริงๆนะตอนนี้หมูราคาโลละสองร้อยยี่สิบอะ
ไม่ใช่ร้อยยี่สิบหรอ
คือแบบว่าทุกคนไปซื้อหมูที่ตลาดหมูสับ
อืมนี่เคยไปซื้อหมูก่อนที่มันจะแพงอะแค่ก้อนแค่นี้แปดสิบหลังมอ
อืม
โคตรแพง
ทำไมพูดอย่าง
หลังจากนั้นก็ไม่ทำกับข้าวในหออีกเลยตอนที่อยู่หอเพราะว่าแบบวัตถุดิบมันแพงจริงๆ
อืม
จริงๆซื้อวัตถุดิบอะมันควรจะถูกแล้วก็แบบคือโอเคมันอาจจะแพงแต่ว่ามันทำได้หลายมื้ออะไรเงี้ยก็คือโอเคหารเฉลี่ยแล้วมันก็แบบโอเค
แต่ว่าจริงๆป่ะ
แต่อันนี้คือไม่โอเค
พอเรามาอยู่หออ่ะ
เราก็ไม่ได้ทำ
มันมีความรู้สึกว่าอยาก safety ตังค์มาก
มาก
แล้วก็เลยเป็นความรู้สึกที่ว่าซื้อทุกอย่างมาทำกินเองสรุปแล้วบานปลายกว่าเราซื้อกินแต่ละมื้ออ่ะ
จริงเสียเวลาด้วย
ใช่และเสียเวลาต้องมาล้างต้องมาซื้อของต้องแบบต้องเตรียมต้องทำต้องทุกอย่างอะทุกคนมันดูเหมือนบานปลายมันดูเหมือนแบบว่าเออเราซื้อมา
สู้ไม่ได้
บุ้มเดียวแต่เรากินได้หลายมื้อแต่ถ้ามาเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วอ่ะมาถั่วเฉลี่ยแบบว่าค่าน้ำมันไปซื้อของ
เออ
ค่าแก๊ส
จริง
หรือค่าหม้อไฟฟ้าอย่างเงี้ย
คือ คือถ้าไปซื้อเลยมันก็จะมีข้าวกล่องยี่สิบอยู่อะซึ่งแบบราคามันก็
เออ
work อะ
ใช่ซึ่ง
หรือแบบอย่างเงี้ยแล้วแบบถุงยี่สิบห้าอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ work อะ
เออแล้วแถวหอพักก็คือแบบมันก็อยู่ที่สามสิบบาทเงี้ยเพื่อน
มันก็มันก็ไหวอะแต่ว่ามันจะมีบางที่ที่แบบคือถ้าไปร้านกับข้าวเลยอะบางร้านมันอาจจะสี่สิบห้าสิบสี่ห้าอะไรเงี้ยก็ว่าไปแต่คือถ้าเราซื้อแค่กลับแล้วเราหุงข้าวได้อะ
ๆแต่เอาเป็นว่า
คือมันก็ save ได้ครึ่งครึ่งเลยอะเอาจริงๆอะ
ถ้ามันอยากประหยัดอ่ะมันอยู่ที่เราเองมากกว่า อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเข้าร้านไหน
วันนี้นะคะได้ซ้อนแล้วมิวขับแล้วคือเส้นแม่หยาทุกคนมันแบบว่าโค้งแบบโค้งที่โค้งจริงๆแล้วโค้งยาว
คนเท่ๆเขาขับรถกันนะเพื่อนๆ
แล้วมันเป็นถนนเอียงนึกออกปะแบบมันอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ แล้วทุกคนคิดดูว่าไอใส่กระโปรงยาวมิวก็เลยอาสาเป็นคนขับให้ซึ่งถามว่าไอซ้อนไอต้องนั่งยังไงก็ต้องนั่งป้ายไงแล้วแบบไอ้มิวมันโค้งอันเนี้ยเหมือนโค้งแข่งรถอะที่แบบเอียงเอียงแบบอย่างมีความสุขอะซึ่งแบบ ฮัลโหลมึงลืมหรือเปล่าว่ากูนั่งตรงนี้อ่ะกอดมันก็ไม่ได้มันอาจจะเดียมเออเดียมจักรจี้ก็เลยแบบไม่ได้กอดมันแต่ก็คือกำกำไอ้ที่มันเป็นเวอร์เออจับกำ
จับ
<laughs> นั่นแหละแบบแน่นเวอร์แล้วก็แบบอันนี้ก็คือที่ที่มันเป็นขอบรถแบบข้างๆก็คือ อย่างเงี้ยแบบ
ก็คือว่าเขาต้องจิพื้น
แตะ
เปรี้ยวไหม
เออลืมโอไมครอนไว้ให้เออเปรี้ยว แต่หวาน
บอกลุงลุงคะลุงคะสับปะรดนี่เปรี้ยวไหมไม่ตอบเอ้ยลุงคะสับปะรดนี่หวานไหมไม่ตอบนี่พ่อค้าพ่อค้าแม่ค้าใครเคยไปซื้อผลไม้แล้วเจออย่างนี้มั่งบางบางทีบอกขอมะม่วงเปรี้ยวได้มะม่วงหวานอะ
แต่ไม่เฟื่อนไม่ฝาด เออ
เวลาซื้อมะม่วงหวานได้มะม่วงเปรี้ยวเหมือนแกจำไม่ได้แล้วก็แบบว่าถามแกว่าเนี่ยสับปะรดหวานไหมไม่ตอบ
เธอดีแล้ว
เหมือนแกไม่กล้าตอบอะแล้วทีนี้ก็เลยถามว่ามันเปรี้ยวเหรอคะแล้วแกหวานโลกหวานแล้วสักพักเว้ยไอเราก็กำลังจะเลือกเลือกแบบเลือกดูสีที่ฉ่ำที่สุดแล้วแกก็ตอบมาว่าเปรี้ยวๆนั่นแหละลูกเหมือนแบบว่ากลัวซื้อไปแล้วแบบเป็นความผิดอะที่ไม่บอกไปหมดๆอะ
อืม เออ
เออแต่ก็คือแบบว่าก้มดูสีแล้วอะมันก็รู้แล้วแหละว่ามันก็คงจะเปรี้ยวเพราะดูสีมันดิสีค่อนข้างจืดแล้วก็บางมากเวอร์
มันก็ดีกว่าลุงแต่ว่าแบบเปรี้ยวก็จิ้มเกลือ
ไม่ได้กูก็เต้นอยู่หน้านั้นอยู่นะ
หวานก็จิ้มเกลือ <laughs> ก็ เปรี้ยวก็จิ้มเกลือ
อืม
ก็ว่าเอาเกลือไปตัดไหมลูก
แล้วเป็นคนที่แบบว่าขี้เกรงใจอ่ะหมายถึงว่าถ้าเราไปยืนหน้าร้านแล้วเราไม่ซื้ออะไรสักอย่างมันจะรู้สึกแบบเอ๊ะอย่างเงี้ย
เนาะ
อืม
ชอบเกรงใจในเวลาที่แบบมันชอบเกรงใจคนอื่นแต่จะไม่เกรงใจคนที่รู้จักสมมุติว่าอยากถามอะไรสักอย่างก็คือจะถามแบบมึงถามกูอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
ไม่ มันไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่เกรงใจแต่มันเรียบเรียงคำพูดไม่เป็นอ่ะมึงเข้าใจคำว่าคนไม่รู้จะพูดคำยังไงแต่สำหรับเรา
มัน มันมีความกล้าที่แปลกอะเข้าใจปะมันมันเป็นความกล้าที่แปลก
<laughs> ไม่สำหรับเรา
คือไม่ได้บอกว่ามันแย่นะแต่มันแปลกอะ เออ อย่างแบบอย่าง <laughs> วันนี้ใช่ป้ะไปไปดูดวงใช่ป้ะแล้วแบบคือคือสรุปแล้วไม่ได้ดูแต่ว่าคือแค่ให้มันเดินไปถามว่ามีคิวต่อไหมมีคนนับถึงเท่าไหร่มันบอกว่าไม่กล้าแบบคือไม่กล้าซึ่งแบบมันเป็นคำคำถามที่มันไม่ต้องเรียบเรียงอะแบบมีคิวต่อไหมหรือแบบนัดถึงกี่โมงอะไรเงี้ย ซึ่งแบบมันไม่กล้าที่จะถามแต่จังหวะที่มันเป็นแบบเป็นเราเป็นเพื่อนเงี้ยแล้วมันจะเป็นคำถามที่แบบ
ไม่ให้ก็แบบว่ามันแปลกด้วยความที่ตรงนั้นน่ะทุกคนมันค่อนข้างแบบว่าเงียบอะแล้วมันเป็นแบบว่านั่งเก้าอี้อย่างงี้ใช่ปะเป็นนั่งเก้าอี้ตัว L ทีนี้อันนี้ก็คนที่ต่อคิวและไอเนี้ยก็นั่งอยู่ตรงกลางแล้วคนที่คิวใหม่ก็มาและเนี่ยไม่ได้จองคิวมาไงมันเป็นหมอดูดังอะทุกคนเหมือนต้องจองคิวมาก่อนแล้วเราไม่รู้เราก็เลยแบบว่าดันด้นกันไปสดเลยแล้วทีเนี้ยพอถ้าเกิดว่าแค่เราลุกอะคนทั้งหมดหกคนที่อยู่ข้างๆเราอะจะหันมามองเราโดยโดยแบบทุบแล้วก็มันจะรู้สึกเด่นอะแบบเหมือนแบบทำอะไรผิดแล้วหรอแล้วคือต้องขึ้นไปข้างบนขึ้นบันไดขึ้นไปแล้วข้างบนอะก็คือมีคนที่นั่งรอคิวอีกสองชุดอะแล้วคือเขาก็ต้องหันมาผึบที่เราแล้วเราก็ไม่รู้ไปถึงเราจะไปถามที่ใครอะแล้วแม่หมอก็อยู่แค่คนเดียวก็คือแม่หมอก็ดูอยู่เราจะไปแบบว่าเขากำลังดูไพ่ให้อยู่ใช่ปะเราก็บอกเนี่ยถามหน่อยค่ะดูดวงนี้หรอมันก็ไม่ได้ป่ะกูเลยบอกไม่กล้าเออไม่กล้าที่แบบว่ามันไม่กล้าจริงๆอะแล้วทีนี้ก็เลยแบบว่าเออให้ยายจะรวบรวมความกล้ามันก็ไม่ไปแล้วทีนี้ก็เลยแบบว่าไปงั้นก็กลับเถอะเพราะว่าดูคิวแล้วไม่ต่ำกว่าสิบคน ก็เลยรวบรวมความกล้าลุกออกมาจะลุกออกมาทีนี้ก็แค่แบบว่าเก็บกระเป๋าอะสะพายขึ้นมาที่ไหล่ใช่ปะไล่ไอ้มันก็เดินมาแล้วมันอยู่ข้างล่างก็เลยบอกมัน
มาช่วยกูยกหน่อย
อ๋อเออแต่ประเด็นคือมันถือโทรศัพท์อยู่มันคือมันห้อยทุกอย่างไว้ที่ไหล่แล้วมันก็ถือโทรศัพท์แล้วมันก็ชี้อย่างนี้
เออ เออ ใช่ แล้วคือกระเป๋าอีไออะก็อยู่นี่
ซึ่งไอ้อะ
และกล้วยอีกสองหวี และกล้วยคือหวีใหญ่อะ
กล้วยหวีใหญ่มากแล้วคือไอ้อะนึกว่ามันชี้โทรศัพท์ให้ดูโทรศัพท์เหรอพิมพ์อะไรมาวะก็เลยเปิดโทรศัพท์
เออ
แล้วมันก็ถือของมาแบบ กูหนัก <laughs> ถือลงมาก็
กลับกลับมา กลับมาในมุมไหมทุกคนคือกล้วยมันคนละหวีและไอ้ไอ้อะมันเป็นคนที่แบบว่าสัมภาระเยอะไปก่อนอะไม่รู้เอาอะไรนักหนาที่เยอะไปก่อนอะแล้วมันชอบสะพายอย่างนี้ใช่ปะแล้วทีนี้ก็เลยแบบมันก็ไม่มาเอาของของมัน
กูหนัก กูหนักมาก ไหลหลุด
แล้วพอมันบอกไปงั้นก็กลับ แล้วมันก็แบบว่ามารอตรงล่างบันไดข้างล่าง โดยการที่มายืนอยู่ตรงนั้น แล้วแม่งก็มองขึ้นมา มันแบบแล้วในใจก็คือแบบว่ากูก็ไม่อยากขยับเยอะเนาะไม่อยากพิมพ์เยอะไม่อยากอะไรเยอะแบบกูดูจะเป็นที่สนใจเกินไป ไม่ชอบทำตัวเด่นในสถานที่ข้างนอก และทีนี้ก็เลยแบบใช้พลังความกล้าที่มีทั้งหมด
ข้อแบบ
ยกโทรศัพท์ยกมือขึ้นมาแล้วก็ เนี่ยเออเออ เนี่ยแล้วมันก็คือแบบว่า
ฮะ
<laughs> มึงหาอะไร แล้วก็คือแบบชี้มาที่กล้วยแล้วอะทุกคนก็คือแบบมาช่วยกูถือสักหน่อยก็ได้
คือคุณพี่สามคนอะที่เพิ่งขึ้นไปอะเหมือนกับว่ามี
อืม
มีพลังงานบางอย่างที่แบบมีความกดดันอะ
ใช่
แล้วก็เล่นโทรศัพท์แบบ แบบเครียดแบบคือเครียดจริงอะคือดูเครียดจริงก็แบบ
เหมือนไม่เหมือนแกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
เนี่ยแล้วก็แบบ
เหมือนแกแบบกดดันอะไรไม่รู้อยู่อะ
อืม
เหมือนแกแบบว่าแบบว่า
ไม่เป็นมิตรอะ
เออไม่เป็นมิตรไหมแล้วแบบเหมือนหน้าเหวี่ยงอะแล้วพอเขามาต่อใช่ปะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาต่อคิวเรา
อืม
หรือว่าเขาจองคิวมาแล้วอีไอก็เลยบอกว่าถามสิมึงถามสิแล้วก็แล้วไอ้นี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเราต่อคิวของเราแล้วเขาก็ต้องต่อเราแล้วไอ้บอกยายบอกถ้าไม่ถามกูจะกลับกูเลยบอกเอ้าดวงกูก็อยากดูเนาะกูเลย
มึงก็ถามดิ เออ สรุปกับ
เออกูเลยแบบว่าอยู่อย่างนี้ใช่ปะทุกคน แล้วก็แบบว่า พี่คะแล้วมันไม่ได้ยินนั่งข้างกันอยู่อย่างเงี้ย
คือมันจ้องโทรศัพท์แบบเครียดจริงก็ไม่แปลกที่มันจะไม่ได้ยินอะสิ
เออ แล้วเราแบบก็แบบ พี่คะพี่จองพี่จองคิวไว้หรือเปล่าคะงี้แล้วก็บอกอ๋อจองไว้สามโมงอะน้องแล้วพูดมาแบบ
นี่เลยอะ จริงเหรอ
นอบน้อมสุดๆเลยอีนั่นตอบกลับมาแล้วน้องอะจองไว้กี่โมงกูว่ากูไม่ได้จองไงกูเพิ่งมาสดๆกูเลยบอกอ๋อไม่รู้ค่ะแล้วมันก็แบบ
เออ
เนี้ย
เนี่ยคือมันแบบแล้วคนคนที่ดูอะส่วนใหญ่ตรงนั้นตั้งแต่ที่กูไปถามนะก็คือเป็นแบบนี้เว้ย
เออ ทำไมอ่ะแล้วกูรู้สึกแบบว่า
คือแบบคือมันไม่เป็นมิตรอะมันไม่เป็นมิตรแบบสุดอะ
เออมีแต่คนที่แบบว่ามาใหม่เหมือนเหมือนเหมือนสองคนนั้นที่ต่อท้ายเราอ่ะ
อะไรเออคือกูรู้สึกว่า เออแต่สองคนนั้นอะดูเป็นคนท้ายแบบเราอะ
อืม
คือแบบสวัสดีค่ะขอโทษนะคะคือแบบว่ามีคิวต่อหรือเปล่าแล้วแบบเออไม่ต่อเขาต่อพี่นะอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
คือมันต้องโกรธขนาดเลยเหรอวะแบบคนคือคนไม่รู้จักกันมันต้องโกรธขนาดเลยเหรอ
เออแบบทำไมมันต้องไม่เป็นมิตรได้ขนาดนั้นวะ
ซึ่งเราก็ไม่ได้เหวี่ยงกลับเนาะเราก็แค่แบบอ๋อ
อืม อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ไอ้นั่นก็แบบอือหือแล้วแบบตอนที่กำลังนั่งพิมพ์โทรศัพท์และตามันอ่ะมันเวลาแบบทุกคนเคยโดนไหมแบบกูแทบจะแบบว่าอ่ะเอาสิอ่ะเอาสิอ่านสิกูแทบจะทำอย่างนี้แล้วทุกคนก็คือแบบว่ามีว่านั่งเล่นโทรศัพท์อยู่อย่างนี้ใช่ไหมก็กำลังพิมพ์คุยกับไอ้นั่นแหละเรื่องของเรื่องอ่ะ
เออ
แล้วมึงเล่นบทบาทสมมุติเป็นพี่คนนั้นดิแล้วมึงก็แล้วมึงจ้องมาที่โทรศัพท์กู
ไม่คือมันมันเป็นฟิล คือแบบ
แล้วคือจ้องจ้องในที่ว่าก็คือแบบว่านั่งนั่งมันต้องนั่งชิดกันเว้ย แล้วคือแบบว่ามันไม่ได้จ้องแบบว่าอย่างเงี้ยทุกคนแบบว่า
<laughs> มันแบบ
เอาตาไปแต่มันคือแบบว่า อยู่อย่างเงี้ยแล้วกูก็เลยแบบว่าเอ้ย
<laughs>
เอ้ย กู เอ้ย คือแบบ แล้วคือคิดในใจคือแบบว่า มันคือแบบว่าทุกคนถ้ามันเป็นการเล่นโทรศัพท์ธรรมดากูจะไม่คิดอะไรเลยเว้ยแต่เป็นการเล่นโทรศัพท์ที่นินทามันอยู่อะ
ที่กูนินทามึง
กูนินทามันอยู่อะไม่ได้จริงๆนะทุกคนแบบว่าอารมณ์ประมาณที่แบบเล่นโทรศัพท์แล้วมีคนมองอะกูแทบจะแบบเอาโทรศัพท์ไปให้พิมพ์เลยอะพิมพ์เลยคุยเลย
คือควรเก็บทรงอะ
เออคือแบบอยากรู้อะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่คือมัน มันมันพอจะเก็ตว่าแบบสมมติว่าเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วแล้วตามันแบบ
แล้วอาจจะแบบน่าสนใจ
มันแบบวึบอย่างเงี้ยเพราะว่าแสงมันแบบเข้าใจปะคือเวลาเราเปิดจอโทรศัพท์อะเออแล้วเราก็จะแบบฝึกแต่พอเราเห็นว่าเออเขาคุยหรือเขาเล่นอะไรอะมันก็ควรที่จะแบบ
เออ มาแบบเห็นอะไรผ่านมา อืม
อ๋อแบบนึกออกปะแบบรู้ตัวแล้วก็แบบ อย่างเงี้ย
อืม
คือมันไม่ใช่แบบ
อีนี่คือนานเวอร์อะแบบ อยู่อย่างเงี้ยนี่ไม่เอียงตัวค่ะเอียงคอมาเลยเนี่ย
จริงเหรอ
เออไม่ feel ที่คุณรู้สึกได้คือแบบอยู่เงี้ย มึง คืออีกนิดพิมพ์แทนแล้วนะเอาเถอะสังคมเนี้ยมันก็คงเป็นอย่างนี้แหละ
ก็ก็มันก็มีคนหลายประเภทแหละแต่ว่ามันก็
ถึงว่า ฟิล์มกระจกกันรอยกันกันเสือก
กันเสือก
ถึงขายดีเอาจริงๆนะจากเหตุการณ์วันเนี้ยเป็นคนที่ปกติไม่ได้มีความลับหรือแบบอะไรที่แบบว่าต้องมาปิดหน้าจอกระจกเข้าใจปะ
แต่รู้สึกอึดอัดเลยใช่ไหม
แต่หลังจากในวันนี้ไปอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่ากูต้องติดเราหรือเปล่า หรือยังไง
<laughs>
จากที่มนุษย์ป้าหนักแล้วเจอมนุษย์ ทุกคนเข้าใจคำคำว่าคนปวดหนักไหมไปถึงหน้านั้นแล้วบอกไอ้เข้าวัดให้ก่อนเพราะไม่รู้ว่าเข้าไปในที่ดูดวงอ่ะเขาจะมีห้องน้ำไหมไม่กล้าไปขอ
ไม่แล้วคือตรงนั้นอะคนเยอะคนเยอะแบบคนเยอะมากแบบแค่เปิดประตูยังไม่กล้าเปิดเลยเพราะว่ามันปิดหมดเลยปิดรั้วปิดอะไรเงี้ยมันก็ไม่กล้า
ใช่ อืม ก็เลยบอกว่าเข้าวัดให้หน่อยพอเข้าไปถึงวัดปุ๊บอันนั้นน่าจะเป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรขโยมเหรอ
เขาเรียกว่า เออเออเออ
ขโยมที่แบบว่าเอออยู่กับเจ้าอาวาส
สนิทกับเจ้าอาวาสเออ
และซึ่งเจ้าอาวาสจะออกไปแบบว่าทำธุระข้างนอก
เออแล้วเหมือนเจ้าอาวาสน่าจะดูดวงได้เจ้าอาวาสดูดวงได้แล้วเจ้าอาวาสรับสะเดาะเคราะห์
โดนนิมนต์ไปข้างนอก หรือว่าเกี่ยว ใช่ เออแล้วก็คือแบบว่า
คนมาเยอะอะไรเงี้ย
ไปจอดรถปุ๊บอะทุกคนแกอย่างเงี้ยไอเราก็คิดว่าทักทายตอนแรก
ไม่แต่เนี้ยรู้สึกว่าอย่าเข้าเว้ยเหมือนรู้สึกว่าเขาอะปฏิเสธเราแต่คือเราไม่ได้พูดอะไรนึกออกปะเรามา
คิดว่า อืมก็บอกว่ามีห้องน้ำไหมคะแล้วบอกไม่รับแล้วหนูไม่รับแล้วไม่รับแล้วแล้วก็เลยบอกไม่รับอะไรวะ
ก็เลยบอกว่า เออมองหน้ากันมาเข้าห้องน้ำเฉยๆค่ะ
เออแล้วคือพูดซ้ำหลายรอบมากอะ
เออแล้วเขาก็แบบมาเข้าห้องน้ำเฉยๆค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเออไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเจ้าอาวาสจะไปทำธุระข้างนอก
เออ แล้วไอ้นี่ก็คิดว่าอ้าวกูเข้าห้องน้ำไม่ได้เหรอ
เข้าห้องน้ำเกี่ยวกับเจ้าอาวาสเหรอวะก็มองหน้ากันแบบเข้าห้องน้ำต้องขอเจ้าอาวาสเออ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 รู้สึกเหมือนกัน
เออก็เลยแบบ หรือว่าจะปิดวัด เออกูคิดว่าหรือว่าต้องปิดวัด
ไม่ได้ไม่ได้เจ้าอาวาสจะไปแล้วคนมาเยอะแล้วก็เลยแบบเออพวกหนูเข้าห้องน้ำได้ไหมคะแล้วเขาว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเจ้าอาวาสจะไปข้างนอกเนี่ยมีคนเข้ามาเยอะแล้วลุงว่าลุงจะปฏิเสธตั้งนานแล้วแต่ก็เนี่ยเริ่มปิดปิดอะไรแล้วเนี่ยตรงข้ามนี้ก็ดูดวงนะเนี่ยไปไปดูตรงนู้นสิ
แบบดึงแมสออกมานิดนึงอ่ะแล้วก็บอกว่า
คือต้องเปิดไหม เข้าห้องน้ำไม่ได้เหรอคะ
เข้าห้องน้ำตรงไหนเหรอคะแบบลุงคะห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะอ๋อห้องน้ำตรงนู้นน่ะตรงนู้น
เออ แล้วแล้วนี่ก็เลยถามย้ำอีกรอบว่า
เอออ๋อไม่ได้มาดูดวงค่ะเออ
เออแล้วก็บอกว่า ห้องน้ำก็เข้าไม่ได้เหรอคะคือแล้วเขาก็บอกว่าอะไรนะเออเนี่ยเป็นครั้งแรกที่แบบคือกูคุยกับมึงมาตั้งนานมึงเพิ่งมาอะไรนะคือว่า
เออ เหมือนปิดโหมดรับรับเสียงจากผู้รอบข้างอ่ะคือแบบกูจะพูดคนเดียวมึงห้ามพูดอ่ะ
จริง เออไม่ได้จะมาหาเจ้าอาวาสค่ะแล้วก็เจ้าอาวาสจะไปข้างนอกแต่ว่าห้องน้ำคือล็อกไปด้วยเหรอคะ <laughs> เข้าใจว่าคือวัดไม่ควรจะล็อกห้องน้ำปะวะแต่ก็แบบแต่คือยกเว้นจะปิดวัดก็พอจะเข้าใจได้ว่าเขาจะปิดวัดนึกออกปะ
เออ
แล้วก็แบบเอ่อห้องน้ำก็ล็อกด้วยเหรอคะอ๋อห้องน้ำอยู่ตรงนู้นไปได้ไปได้ประเด็นคือพอแบบคุยกันรู้เรื่องเสร็จปุ๊บเดินไปกำลังจะไปเข้าห้องน้ำคือห้องน้ำชายอะล็อกจริงเว้ยคือมันเป็นกรงอะกรงเหล็กแล้วก็
อืม เราเราเปิดค่ะผู้หญิง
ล็อกเออแล้วก็ตกใจว่าแบบแล้วของผู้หญิงมันจะเปิดเป้าวะอะไรเงี้ยเออแต่ของผู้หญิงก็เปิดอยู่ประมาณนั้นแล้วก็พอออกมาอีลุงนี้ก็พูดเรื่องคนเยอะอีกรอบแบบนิดๆหน่อย
อืม มันไม่ได้อยู่แล้วอันนั้นนี่คืออยู่แต่ว่ามันพลิกตรงที่ว่าคนปวดหนักมากๆอ่ะคือมันพร้อมจะออกแล้วอ่ะแล้วกูต้องมานั่งอธิบายว่ากูขอเข้าห้องน้ำกับลุงคนนี้ประมาณสองนาทีอ่ะคือแบบกูทรมานมากอ่ะทรมานจนถึงขั้นแบบว่า
ๆคุยมาตั้งนาน คือเขาไม่ฟังอะไรเลยจริงๆคือเขาไม่ฟังคือเหมือนกับว่าเขาคงกลัวว่าเราจะแบบขออีกคนได้ไหมขอคิวสุดท้ายได้ไหมขอเถอะแบบอุตส่าห์ขับมามันไกลมันซึ่งมันลึกจริงมันไกลจริงอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ได้พูดอย่างนั้นคือเราบอกว่าขอเข้าห้องน้ำได้ไหมคะขอเข้าห้องน้ำได้ไหมคะห้องน้ำอยู่ตรงไหนล่ะคะคือแบบว่าเออแบบคือแค่เข้าวัดมาเพื่อเข้าห้องน้ำเขาก็หนูมาแค่เข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยห้องน้ำก็เข้าไม่ได้เหรอคะแล้วเขาเพิ่งอะไรนะ
อืม อืม อืม
แบบ
ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือจริงๆแล้วกูผิดนะ เราพูดไม่เคลียร์หรอ หรือเราพูดไม่ดังพอ แต่กูรู้สึกว่ากูพูดดังไปทุกคนคลิปนี้ก็ไปกันก่อนเออ
กูพูดดัง ป้าไปละเออ
เดี๋ยว
ที่ถ่ายกันมาแต่ก็ไม่รู้ว่าที่กินข้าวเสร็จอะแล้วก็เมาส์อะตรงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่ตัดลงเยอะอยู่
เดี๋ยวมันจะพูดกันยาว ไปทุกคน คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ
ก็มากินข้าวด้วยกันใหม่นะทุกคน
บ๊ายบาย